สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานกัน ใช่ไหมลินดาถ่ายไหมลูกลินดา <laughs> Morning ตื่นยังลูกตื่นยังครับเดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วตามไปละโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำกันโอเควันนี้เราถ่ายทีมหอมแก้มออกมาโอเคไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ นี่ครับเดี๋ยวกำลังจะออกกันแล้วลินดาตกลงถ่ายไหม ใช่ วันนี้นะครับของที่เตรียมไปกอง เหมือนไปนอนสัก2 วันนะตอนเนี้ยลินดาไปแล้วนะ ลินดาไปแล้วนะ เย้บ๊ายบาย
อ๋อ ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย กินข้าวค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าค่ะ ถึงกองพอดี ไม่สาย เพราะว่าอะไรนอนไม่หลับ
ถึงห้องพักแล้วนะครับวันนี้เอาห้องมาด้วยให้ดูห้องทีมงานจัดเตรียมห้องให้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพักอยู่ห้องนี้นะครับโอเค เอาอะไรมามั่งครับร็อกกี้
หนัง
หนังส่งหนังสือ
น่าจะจำได้หมดแต่ถ้าเป็น paragraph เป็น section ไปอันนี้จะจำ
หมวยทำอะไรอยู่หมวยหมวยกินข้าวนะคะ นี่กินหรือดูดเนี่ย <laughs> กินหรือดูด
บอกเลยว่าตอนนั้นอายเองนี่คือนอยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาให้ดูเลย
พินดานี่เดี๋ยวดูแมวลูกนี่
ถ่ายเองโดนถ่ายเสร็จมาถ่ายเอง
เอาไปถ่ายกันถ่ายมาม่ารอถ่ายอยู่ป่ะ
นี่ดูนี่ทำไมถึงสว่างนี่
โอ้โห เป็นไง
ข้างนอกมืดแล้วนะ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:35แล้วนะคะ ดูฟ้าค่ะดูฟ้า นี่ฟ้ามืดแล้วนะ โอ้โห
ขนาดนี้คิดว่ามัน8 โมงเช้าเลยนะ
เรื่อยอะไปเรื่อยอะ
แล้วก็แถมมีเสียงไก่ดังด้วย
เรียบร้อยแล้วครับโอ้เป็นไงบ้าง สุดยอด ออกกองทั้งครอบครัวครั้งแรกนะครับ เอาความรู้สึกหน่อย
ก็ดีใจที่แบบว่าผ่านจุดนี้มาได้ค่ะแล้วก็แบบทีมงานดีมากทุกคนแบบให้กำลังใจทุกคนเข้าใจเด็กแล้วก็จริงๆเรากดดันเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นกองใหญ่เราเคยทำกองแบบ10
เก่ง
กว่าคน20 คนอะไรเงี้ยกองนี้แบบ50 ชีวิตที่แบบรอเรา คนเดียว แล้วก็เด็กๆอีก2 คนอะไรเงี้ยค่ะก็บันทึกไว้วันครั้งหนึ่งเราเคยได้แบบมาร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกเนาะแล้วก็ เป็นผลงานระดับประเทศเหมือนกันก็ดีใจมากๆที่เขาเลือกเรา
เก่งมาก
อายก็เป็นแม่คนหนึ่งค่ะที่ได้ลองใช้โอเมก้ารู้สึกได้เลยว่าพวกปัญหาผิวแห้งแดงระคายของลูกเนี่ยลดลงได้จริงๆภายใน2 สัปดาห์ อายจากเพจ Rocky Journey ค่ะคนโต Rocky แล้วก็คนเล็กพินดาค่ะ ครั้งแรกนะคะที่ล็อกกี้มีปัญหาผิวแห้งแดงระคายอายเนี่ยคือน้อยมากๆยิ่งลูกมีผิวที่บอบบางจะให้มาลองผิดลองถูกก็คงไม่ได้ ตอนนั้นอายหาข้อมูลเยอะมากค่ะออกทะเลไปไกลเลยค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอก็แนะนำโอเมก้าพอได้ลองใช้เนี่ยก็เซอร์ไพรส์นะคะเป็นเนื้อครีม balm แต่ว่าซึมไวมากเห็นเลยค่ะว่าผิวดีขึ้นจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่ทาอายก็เลยให้ลูก2 คนใช้มาตลอดเลยค่ะ ผิวลูกๆเขาดูแข็งแรงอายเองก็กล้าปล่อยให้เขาทำอะไรได้เต็มที่ค่ะเอาเลยลูกลุย
Eucerin Omega Balm หมอเด็กแนะนำเป็นอันดับหนึ่ง